ล่าสุดกระต่ายหิวยา ออกมากินผักตะลานแล้วหนึ่ง อีนางกระต่ายมันกินผักตะลานหมดเลยค่ะล่าสุด อีกระต่ายตัวดื้อ ไปเอาหญ้าให้มันแล้วมันก็มากิน ผักตะลานแบบนี้ก็ไม่ไหวนะอีนางกระต่ายตัวดื้อ
แม่งออกมาแดกตัวเดียวเลย
นางกระต่ายทำอย่างนี้ไม่ไหวนะโลก
ออกมา
ออดี้ทำไมไม่เอาอันนั้นให้มันล่ะ เอา ผักเอา ของให้มัน น่ะ มันหิวนะเนี่ย
นี่มันกินไม่หมดเหรอ
อีนางกระต่ายชิลเวอร์ ชิลสุดก็น้องกระต่ายนี่แหละค่ะ
เอาพริกเอาพริกไหมเนาะ
นี่
เอาพริกเอาข้าวไหมเนาะ